กราบนมัสการและสวัสดีทุกๆท่านนะคะสำหรับเนื้อหาตามหลักสูตรชั้นจูฬอาภิธรรมิกะโทนะคะ ขอเรียกว่าชั้นจุลโทค่ะ มีอยู่สองปริเฉทนะคะ คือปริเฉทที่สามชื่อว่าปกิณกะสังคหะ และปริเฉทที่เจ็ดชื่อว่าสมุจยสังคหะ คำว่าปกิณกะสังคหะในปริเฉทที่สามแปลว่า การแสดงสงเคราะห์จิตเจตสิก โดยเรียรายทั่วไปคือแสดงสงเคราะห์โดยประเภทแห่งเวทนาบ้าง เหตุบ้าง กิจบ้าง ทวารบ้าง อารมณ์บ้าง วัตถุบ้างค่ะ ทำไมต้องแสดงสงเคราะห์จิตเจตสิก เพราะว่าเราเรียนจากชั้นจุลตรีก็คือปริเฉทที่หนึ่ง จิตตสังคหะ เรียนจากชั้นจุลตรีในปริเฉทที่สองคือเจตสิกสังคหะ มาต่อยอดนะคะ ในชั้นจุลโทคือปริเฉทที่สาม สงเคราะห์จิตเจตสิก จิตนับเป็นหนึ่ง เจตสิกนับห้าสิบสอง หนึ่งบวกห้าสิบสองได้ห้าสิบสาม เรียกว่าสภาวธรรมห้าสิบสาม หรือนามเตปัญญาสะนะคะ ปริเฉทที่สามนะคะ เขาจะชูโรงว่านามเตปัญญาสะคืออะไรนะคะ จิตนับหนึ่ง เพราะว่าจิตทุกดวงจะมีลักษณะเหมือนกันหมด คือมีการได้รับอารมณ์อยู่เสมอนะคะ อารมณวิชานนะลักขณา จึงนับเป็นหนึ่งส่วนเจตสิกห้าสิบสองดวงนั้นก็มีลักษณะของตนโดยเฉพาะเฉพาะไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้นามเตปัญญาสะนะคะ เมื่อแสดงสงเคราะห์โดยประเภทแห่งเวทนานะคะ เราก็มาตั้งชื่อเขาใหม่นะคะ เป็นมาติกาที่หนึ่ง ชื่อว่าเวทนาสังคหะค่ะ แปลว่าการสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งเวทนาสามหรือห้า เวทนาสามเรียกว่าอารามนานุภวนะลักษณะในค่ะอาการเป็นไปแห่งการเสวยอารมณ์นะคะ จะมีอยู่สามเวทนานะคะ คือสุขเวทนา สุขเวทนาก็คือสุขกายกับสุขใจมารวมกัน ทุกขเวทนาก็คือทุกขกายกับทุกข์ใจมารวมกัน แล้วก็อุเบกขาเวทนาเป็นเวทนาทางใจอย่างเดียว แล้วถ้าเวทนาห้าอย่างนะคะ ก็คืออินทรียเพทนัยค่ะ การเป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองนะคะมีเวทนาห้าอย่าง ทางกายมีสอง ทางใจมีสามค่ะ ทางกายมีสองก็คือสุขเวทนา ทุกขเวทนา ทางใจมีสามคือโสมนัสเวทนา และโทมนัสเวทนา แล้วก็อุเบกขาเวทนานะคะ นี้เวทนาเป็นชื่อของเจตสิกนะคะ อยู่ในสัพพะเจ็ด เนื่องจากว่า สรรพเจ็ดต้องประกอบกับจิตทุกดวง เพราะฉะนั้นค่ะ จิตทุกดวงจะต้องมีเวทนา ประกอบอยู่ด้วยนะคะ ดวงละหนึ่งค่ะ ส่วนเจตสิกนั้นนะคะ แปลกมากค่ะ จะมีเจตสิกที่ไม่เกิดพร้อมด้วยเวทนา คืออะไรนะคะ เราก็ต้องไปเรียนกันนะคะ ขอข้ามไปที่เหตุสังคหะ เหตุสังคหะเป็นมาติกาที่สองค่ะ แปลว่าการสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งเหตุหก เหตุเป็นชื่อของเจตสิกหกดวงค่ะ เป็นเหตุไม่ดีอยู่สาม คือโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุนะคะ ถ้าเจตสิกเขาก็ชื่อเดียวกันกับเหตุนะคะ ชื่อว่าโลภะเจตสิกโทสะเจตสิกแล้วก็โมหะเจตสิก เป็นเหตุดีอยู่สาม คืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ เป็นชื่อของเจตสิกที่ดีก็คืออโลภะเจตสิกอโทสะเจตสิก แต่เราไม่มีอโมหะเจตสิกนะคะ เรามีปัญญาเจตสิกค่ะ ทีนี้เหตุดีกับเหตุไม่ดีก็จะเกิดร่วมกันไม่ได้จริงนะคะ จริงไหมคะ แล้วเราก็ดูต่อค่ะว่าเหตุหมายความว่าอะไร เหตุหมายความว่าเป็นธรรมที่ให้ผลเกิดขึ้น และให้ผลธรรมนั้นตั้งมั่นในอารมณ์ และให้เจริญขึ้นได้ ผลที่เกิดจากเหตุได้แก่กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่เป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง อัพยากตะบ้าง และเมื่อจำแนกจิตโดยเหตุแล้วจะได้สองกลุ่มค่ะ จิตที่ไม่มีเหตุเรียกว่าอเหตุกจิตมีสิบแปดดวง จิตที่มีเหตุเรียกว่าสเหตุกจิตมีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดดวงนะคะ หรือหนึ่งร้อยสามดวงนะคะ ถ้าจำแนกสเหตุกจิตโดยเหตุหกค่ะ เราจะได้มาสามชื่อ คือเอกเหตุกจิต แปลว่าจิตที่มีเหตุหนึ่งนะคะ ทวิเหตุกจิต แปลว่าจิตที่มีเหตุสอง ติเหตุกจิต แปลว่าจิตที่มีเหตุสาม เหตุมีหก แต่ได้แค่สามชื่อ เพราะว่าจิตที่มีเหตุสี่ หรือเหตุห้า หรือเหตุหก ไม่มีเลย เนื่องจากว่าเหตุดีมีสาม เหตุไม่ดีก็มีสาม ก็เข้ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นจิตที่มีเหตุสี่ หรือห้า หรือหก ก็เลยไม่มี เวลาเราจำแนกเจตสิกโดยเหตุนะคะ จะมีชื่อแปลกๆนะคะ คือนับแล้วไม่นับอีก เรียกว่าอัคคหิตักขหนนัย แล้วก็นับแล้วนับอีก เรียกว่าคหิตักขหนนัยนะคะ ซึ่งนักศึกษาบางคนก็บอกงงแล้วงงอีกนะคะ แต่ถ้ามาศึกษาก็จะไม่งงค่ะ สนุกด้วยค่ะ เรารู้จักเหตุแล้วนะคะ ว่ามีหก บางคนบอกว่าเหตุมีเก้า บางคนก็บอกว่าเหตุมีตั้งยี่สิบหกนะคะ อันนั้นคือเรียกเหตุพิสดารค่ะ เขาจำแนกโดยโสภณะอโสภณะก็จะมีหก จำแนกโดยกุศล อกุศล อภยากตะก็จะมีเก้า ถ้าจำแนกโดยบุคคลนะคะ เขามีถึงยี่สิบหกค่ะ บุคคลก็คือปุถุชนเนี่ยค่ะ ปุถุชนจะมีเหตุอยู่ได้หกเหตุทั้งหมดนะคะ พระโสดาบันบุคคลนะคะ ก็จะมีเหตุหกได้ทั้งหมด พระสกทาคามีนะคะ ก็จะมีเหตุหกทั้งหมด พระอนาคามีจะเหลือห้า จะไม่มีโทสะแล้วนะคะ พระอรหันต์ค่ะ เหตุไม่ดีไม่มี มีแต่เหตุดีล้วนๆนะคะ จะเหลือเหตุสาม คืออโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ ทีนี้เรามาดูที่กิจจสังคหะนะคะ แปลว่ามาติกาที่สามชื่อว่ากิจจสังคหะ แปลว่าการสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งกิจสิบสี่และฐานสิบ กิจเป็นชื่อของจิตและเจตสิกค่ะ กิจแปลว่าหน้าที่การงานของจิตและเจตสิก ส่วนฐานแปลว่าสถานที่ที่ทำงานของจิตและเจตสิก กิจมีอยู่สิบสี่นะคะ แต่ทำไมฐานมีสิบนะคะ ต้องมาศึกษากันค่ะ ทุกคนนะคะจะต้องท่องนะคะ ตัวย่อของกิจสิบสี่ค่ะ ปะพะอาทัสสะ ทาสาผุสัมสันโวชะตะจุนะคะ ซึ่งคนที่เคยผ่านชั้นจุลโทต้องท่องได้แน่นอนนะคะ เป็นตำนานนะคะของชั้นจุลโท นักศึกษาทุกคนมั่นใจค่ะ น่าจะจำได้นะคะ น่าจะจำได้ ทีนี้ทำไมมีฐานสิบนะคะ หายไปไหนก็ต้องมาศึกษากัน ในฐานสิบแล้วยังไม่พอจะต้องมีฐานพิสดารยี่สิบห้าด้วยนะคะ ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เรามีรหัสฐานพิสดารยี่สิบห้านะคะ หนึ่งหกสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองหกสองสาม รวมเป็นฐานยี่สิบห้า ทีนี้ต้องมาดูกับประโยชน์ของการเรียนเรื่องกิจค่ะ การที่เราจะเรียนเรื่องกิจเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้รู้ว่าจิตทุกดวงเนี่ยค่ะ เขาจะทำหน้าที่ของเขานะคะ มีการเกิดดับเกิดดับนะคะ ติดต่อกันนะคะ เหมือนไม่มีเลยไม่มีวันดับเลยนะคะ ยกเว้นว่าจะปรินิพพานไปนะคะ หรือว่าจะไปพักร้อนที่อสันทั้งห้าร้อยมหากัปแล้วกลับมานะคะ ก็จะเกิดติดต่อกันเนี่ยค่ะ ไม่มีระหว่างขั้นนะคะ เป็นจิตตนิยามนะคะ เกิดเพราะว่าเขาทำโดยอัตโนมัติ ทำหน้าที่โดยอัตโนมัตินะคะ วิถีจิตเนี่ยค่ะ เกิดเพราะว่ากิจของเขา เขาทำกิจของเขา เราเรียนกิจเพื่อให้รู้วิถีจิต รู้เพื่ออะไร รู้เพื่อศึกษาวิถีจิตของตัวเองนะคะ แล้วก็รู้ว่าการเสพอารมณ์ของเราเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เกิดได้ด้วยชวนะที่เป็นกุศลกับอกุศลเท่านั้นนะคะ ไม่มีเรื่องอย่างอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วค่ะว่ารู้จักตัวเองดีขึ้นนะคะ แล้ว ในการเรียนของชั้นจุลโทถ้าเราไม่เรียนเรื่องกิจ เราก็จะไม่รู้ว่าทวารอารมณ์วัตถุนะคะเขาจะทำงานต่อยังไงต้องรู้จักกิจก่อนถึงจะไปรู้ทวารอารมณ์วัตถุค่ะ กิจก็เลยสำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราเรียนกิจเราจะเข้าใจวิถีจิตนะคะ แล้วเราก็จะรู้ด้วยนะคะว่าเราเกิดด้วยจิตดวงไหนนะคะเพราะว่าเรามีความรู้จากกิจเนี่ยแหละนะคะก็มาดูกันนะคะว่าถ้านักศึกษาเรียนและนักศึกษามีความรู้ ในเรื่องของตัวเองมากขึ้นแค่ไหนมาพัฒนาจิตของตัวเองได้มากขึ้นหรือเปล่าค่ะ ต่อมามาติกาที่สี่ชื่อว่าทวารสังคหะค่ะเป็นการสงเคราะห์จิตเจตสิก โดยประเภทแห่งทวารหก ทวารนะคะแปลว่าอะไรทวารแปลว่าประตูสำหรับเป็นที่เข้าออกของคนทั้งหลาย จักขุประสาทเป็นต้นชื่อว่าทวารเพราะเหมือนหนึ่งประตูเป็นที่เข้าออกของวิถีจิตทั้งหลายค่ะ ทีนี้ทวารมีอยู่หกนะคะทวารหกเราก็ต้องจำให้ได้นะคะว่า ห้าทวารแรกเรียกว่าปัญจทวารตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยค่ะองค์ธรรมคือปสาทรูปห้า ทวารที่หกคือใจเรียกว่ามโนทวารองค์ธรรมเป็นจิตนะคะคือภวังคจิตสิบเก้านะคะ ทีนี้ เราก็ต้องรู้จักทวารสองอย่างนะคะทวารหกก็มีทวารสองอย่างก็มีทวารสองอย่างก็คืออากาสทวารมันดทวารนะคะก็ต้องไปศึกษากันค่ะ แล้วจะมีคาถาแสดงจิตห้าประเภทค่ะ จิตที่เกิดในทวารเดียวจิตที่เกิดในทวารห้าจิตที่เกิดในทวารหกจิตที่บางทีเกิดในทวารหกบางทีเกิดพ้นจากทวารหกและจิตที่เกิดพ้นจากทวารทั้งหกเสมอนะคะ แล้วก็จะเรียนเรื่องเจตสิกค่ะเจตสิกที่เกิดในทวารเดียวนะคะจิตเจตสิกที่เกิดพ้นทวารเจตสิกที่เกิดในทวารนะคะว่ามีอะไร ต่อมานะคะมาเรียนมาติกาที่ห้าชื่อว่าอารัมมณสังคหะนะคะ การ สงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งอารมณ์หกค่ะอารมณ์มีอยู่หกห้าอารมณ์แรกนะคะคือปัญจารมณ์ค่ะองค์ธรรมคือวิสยรูปเจ็ด องค์ธรรมที่หกค่ะคือธรรมารมณ์ธรรมารมณ์องค์ธรรมเขาจะมากมายมหาศาลนะคะก็คือปรมัตถธรรมที่เหลือจากปัญจารมณ์รวมทั้งบัญญัติธรรม องค์ธรรมก็คือแปดสิบเก้านะคะจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองปสาทรูปห้าสุขุมรูปสิบหกนิพพานนะคะ นี้อารมณ์คืออะไรอารมณ์คือธรรมชาติที่ถูกจิตรู้นะคะ ใครเป็นผู้รู้อารมณ์ก็คือตัวจิตนะคะเมื่อจิตรู้อารมณ์เจตสิกก็รู้อารมณ์ไปด้วยนะคะ ทีนี้อารมณ์เนี่ยค่ะเรียกได้สองอย่าง เรียกอารัมมณะก็ได้ เรียกอาลัมพนะก็ได้ แล้วก็ศึกษากันนะคะว่าอารัมมณะกับอาลัมพนะนะคะ ต่างกันอย่างไร แต่ก็คืออารมณ์นั่นแหละ เราก็จะต้องมาท่องคาถาปัญจวิสะ ซึ่งเป็นคาถาที่เป็นตำนานของชั้นจุลโทนะคะ นักศึกษาทุกคนจะต้องรู้จักนะคะ คาถาปัญจวิสะ จิตที่รับอารมณ์แน่นอนสี่ประเภท และไม่แน่นอนสามประเภทค่ะ ซึ่งอารมณ์เนี่ยค่ะ จะมีเรื่องของอารมณ์พิสดารด้วยนะคะ เนื้อหาในชั้นจุลโทนี้จะเยอะมากค่ะ มาถึงมาติกาที่หกนะคะ คือวัตถุสังคหะค่ะ วัตถุสังคหะแปลว่าการสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งวัตถุหก วัตถุนะคะ แปลว่าอะไร วัตถุแปลว่าธรรมชาติที่เป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิก วัตถุนะคะ องค์ธรรมของวัตถุ วัตถุมีอยู่หกค่ะ ห้าวัตถุแรกเราเรียกว่าปัญจวัตถุ องค์ธรรมคือปสาทรูปห้า เหมือนกับปัญจทวารเลยนะคะ แต่วัตถุที่หกชื่อว่าหัตถยวัตถุ องค์ธรรมคือหัตถยรูปค่ะ วัตถุสำคัญยังไง วัตถุนะคะ เขาบอกว่าเป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิก ถ้าในปัญจโวกาลภูมิ ภูมิที่มีขันธ์ห้า มีรูปและนาม ถ้าหากว่าในปัญจโวกาลภูมิ เราไม่มีวัตถุ จิตเจตสิกจะเกิดไม่ได้ค่ะ เขาพูดว่าจิตเจตสิกเนี่ยจะเกิดได้ต้องอาศัยธรรมสามอย่าง ก็คืออดีตกรรม วัตถุ แล้วก็อารมณ์ อันนี้มุ่งหมายเอาเฉพาะแต่ในปัญจโวกาลภูมินะคะ ถ้าเป็นจตุโวกาลภูมิเขาไม่มีรูป เพราะฉะนั้นเขาไม่มีวัตถุ แต่จิตเจตสิกก็เกิดได้ เพราะเขาอาศัยอดีตกรรมและอารมณ์ ถ้าเรียนเรื่องวัตถุหกแล้วนะคะ เราต้องเรียนวิญญาณธาตุเจ็ดคู่กันด้วยเสมอค่ะ วิญญาณธาตุเจ็ดนะคะ จะมีจักขุวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณธาตุ ฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาวิญญาณธาตุ และกายวิญญาณธาตุ ห้าวิญญาณธาตุแรกนะคะ องค์ธรรมคือทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ ส่วนธาตุที่หกนะคะ คือมโนธาตุ ธาตุที่เจ็ดคือมโนวิญญาณธาตุเนี่ยค่ะ เขาอาศัยหัตถยวัตถุเกิด ธาตุทวิสิบเขาอาศัยอะไรเกิดนะคะ จักขุวิญญาณธาตุอาศัยจักขุวัตถุเกิด โสตวิญญาณธาตุอาศัยโสตวัตถุเกิด ฆานวิญญาณธาตุอาศัยฆานวัตถุเกิด ชิวหาวิญญาณธาตุอาศัยชิวหาวัตถุเกิด กายวิญญาณธาตุอาศัยกายวัตถุเกิด ซึ่งเรียนแล้วก็สนุกสนานดีนะคะ และได้ความรู้มากด้วย แล้วเราก็จะรู้ว่า จิตที่อาศัยวัตถุรูปเกิดแน่นอนมีกี่ดวง อาศัยวัตถุรูปเกิดไม่แน่นอนมีกี่ดวง ไม่อาศัยวัตถุรูปเกิดเลยมีกี่ดวงนะคะ ก็จะเป็นปริเฉทที่ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะ แต่ว่าได้ความรู้มากค่ะ มากๆนะคะ เอาไปใช้ต่อยอดในชั้นสูงขึ้นเยอะเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ปริเฉทที่เจ็ดชื่อว่าสมุจยสังคหะนะคะ สมุจยสังคหะเนี่ยค่ะ เป็นปริเฉทที่แสดงการรวบรวมปรมัตถธรรมทั้งสี่ที่มีสภาพเข้ากันได้ให้อยู่เป็นหมวดหมวดนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสี่หมวดค่ะ คืออกุศลสังคหะ อกุศลสังคหะ แล้วก็มีมิสกะสังคหะ มีโพธิปักขิยสังคหะ และสัพพะสังคหะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องมาเปรียบเทียบกับปริเฉทที่สามก่อน ปริเฉทที่สามตัวชูโรงก็คือนามเตปัญญาสะนะคะ สภาวธรรมห้าสิบสาม เนื่องจากปริเฉทที่สามเขาแสดงสงเคราะห์ จิตและเจตสิก แต่ปริเฉทที่เจ็ดเขาสงเคราะห์ปรมัตถธรรมสี่นะคะ ปรมัตถธรรมมีสี่ คือจิตเจตสิกรูปและนิพพาน ให้มาดูนะคะว่าจิตเจตสิกรูปและนิพพานเนี่ยค่ะ ตัวชูโรงของเขาคือวัตถุธรรม ปรมัตถธรรมสี่นะคะ เวลาเอามาสงเคราะห์นะคะ ในปริเฉทที่เจ็ดเราเรียกว่าสงเคราะห์วัตถุธรรม วัตถุธรรมแปลว่าธรรมที่มีองค์ธรรมปรมัตถ์ของตนโดยเฉพาะ สามารถปรากฏแก่ปัญญาได้ค่ะ จะเห็นว่าจิต แปดสิบเก้า เจตสิก ห้าสิบสอง ที่เราเรียกว่านามเตปัญญาสะ นะคะ เอามาด้วย ส่วนรูป ยี่สิบแปด เอามาแค่นิพพานรูป สิบแปด ไม่เอาอนิพพานรูป สิบ เนื่องจากว่านิพพานรูป สิบแปด เนี่ยค่ะ เป็นรูปแท้ เขามีองค์ธรรมปรมัตถ์ของตนโดยเฉพาะ แต่อนิพพานรูป สิบ ซึ่งเป็นรูปเทียมไม่เอามา ซึ่งเขาเป็นแค่ลักษณะอาการของรูปแท้ รวมทั้งนิพพานหนึ่ง เมื่อรวมแล้วเนี่ยค่ะ จะได้ เจ็ดสิบสอง เราเรียกว่าวัตถุธรรม เจ็ดสิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นปริเฉทที่เจ็ดจะเป็นการแสดงสงเคราะห์วัตถุธรรม เจ็ดสิบสอง นะคะ ลองดูก่อนนะคะว่า ในอกุศลสังคหะเป็นการแสดงสงเคราะห์ธรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลโดยส่วนเดียวหมวดหนึ่งค่ะ เป็นอกุศลล้วนๆนะคะ คือของไม่ดีล้วนๆนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น เก้า หมวด ห้าสิบห้า ประเภท มีตัวย่อว่า อา โอ โย คัน ปานี อนุสังกิ เราจะจำตัวเต็มแล้วก็ สภาพธรรมของเขาด้วยการท่องกลอนอกุศลสังคหะนะคะ คืออาสวะไหลอยู่ไม่รู้จบ โอคะกรบทับถมให้จมดิ่ง โยคะเข้าประกอบเกาะแน่นจริง คันธะยิ่งเกี่ยวคล้องให้หมองมัว อุปาทานก็ไม่เบาเข้ายึดมั่น นีวรณะชะกั้นให้ปวดหัว อนุสัยไงนอนเนื่องไม่รู้ตัว สังโยชน์ชั่วผูกดึงติดตรึงตรา กิเลสนั้นตั้งพันห้าพาเศร้าหมอง พักงามผ่องเผือดไปไม่หันษา อกุศลสังคหะแสดงมา มีเก้าหมวดเท่านั้นหนาอย่าท้อใจ อันนี้ท่องเพราะว่าจำเป็นค่ะ เราจะได้ตัวเต็ม แล้วก็ได้สภาวะธรรมของเขาด้วย ซึ่งใช้ประโยชน์มากนะคะ ในเรื่องอกุศลสังคหะ คร่าวๆค่ะ มาถึงมิสกะสังคหะนะคะ มิสกะสังคหะเป็นการแสดงสงเคราะห์ธรรมที่เป็นฝ่าย กุศล อกุศล อัพยากตะ ทั้งสามปนกันหมวดหนึ่ง ในหมวดแรกนะคะเป็นเรื่องไม่ดีล้วนๆ หมวดที่สองเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องทั้งดีทั้งไม่ดี แล้วก็กลางๆปนกัน มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดหมวดนะคะ หกสิบสี่ประเภท ก็มีอะไรบ้าง มีเหตุหก ชานังคะเจ็ด มัคคังคะสิบสอง อินทรีย์ยี่สิบสอง พละเก้า อธิบดีสี่ อาหารสี่ ซึ่งเราจะเห็นว่ามิสกะสังขะจะทำให้เราได้ความรู้มากขึ้น ว่าบางครั้งเราคิดว่าเป็นเรื่องดี แต่ปรากฏว่ามีไม่ดีปนอยู่ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ชานังคะเจ็ดนะคะ ซึ่งเราเคยได้ยินว่าองค์ฌานห้านะคะ เขาอยู่ในฌานจิต ซึ่งของดีใช่ไหมคะ แต่เรามาเรียนในมิสกะสังคหะ ฌานังคะเนี่ยค่ะ อยู่ในอกุศลก็มี น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีมรรคังคะสิบสอง เราเคยได้ยินองค์มรรคแปดใช่ไหม เป็นของดี พวกสัมมาทั้งหมดเนี่ยดี แต่ในมิสกะเขามีทั้งสัมมาแล้วก็มีทั้งมิจฉา ที่ขึ้นต้นว่าสัมมาเนี่ยค่ะมีอยู่แปด เขาคำว่ามรรคแปลว่าเหตุหรือหนทาง หนทางที่นำไปสู่สุคติภูมิและพระนิพพานนะคะมีแปด แต่ว่าหนทางที่นำไปสู่ทุคติภูมิมีสี่ ขึ้นต้นว่ามิจฉา อันนี้ก็น่าศึกษานะคะ แล้วก็อินทรีย์นะคะ เราเคยได้ยิน พระอินทรีย์ซึ่งเป็นของดีใช่ไหม พละห้า อินทรีย์ห้า แต่ในมิสกะก็มีอินทรีย์ยี่สิบสองนะคะ อินทรีย์แปลว่าเป็นใหญ่เป็นผู้ปกครอง พละแปลว่าไม่หวั่นไหวมีอยู่เก้า จากห้ากลายเป็นเก้า อธิบดีมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ในอกุศลเขาก็มีอธิบดีได้ ซึ่งเราก็ต้องติดตามเรียนต่อไปนะคะ ในอาหารค่ะ อาหารมีสี่ เป็นรูปอาหารหนึ่ง แล้วก็เป็นนามอาหารสาม มีตัวย่อว่าผัดเจวิน ผัสสาหาร มโนสัญเจตนาหาร วิญญาณอาหาร มาถึงหมวดที่สามนะคะ โพธิปักขิยสังคหะ การแสดงสงเคราะห์ธรรมที่เป็นฝ่ายมรรคญาณหมวดหนึ่ง มรรคญาณเนี่ยค่ะ ญาณแปลว่าปัญญา ปัญญาในมรรค อันนี้คือดีล้วนๆเลยค่ะ โพธิปักขิยสังคหะนี่จำเป็นมากทุกคนอยากได้ เพราะว่าอยากได้โสดาปัตติมรรคเป็นต้นขึ้นไปนะคะ เขาจะมีอยู่เจ็ดหมวด สามสิบเจ็ด ประเภท ซึ่งเราจะเรียกว่าโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ สติปัฏฐานสี่ ธรรมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด มรรคังคะแปด นะคะ ก็ไปศึกษารายละเอียดกัน ต่อมาหมวดสุดท้ายชื่อว่าสัพพสังคหะ การแสดงสงเคราะห์จิตเจตสิกรูปนิพพาน ซึ่งเป็นวัตถุธรรมทั้งหมดรวมกันหมวดหนึ่งนะคะ มีธรรมอยู่ห้าหมวด สามสิบเก้า ประเภท ขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด สัจจะสี่ มีห้าหมวดแต่ได้สามสิบเก้าประเภท เพราะว่าเขาไม่นับอุปาทานขันธ์โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งจะไปใช้ประโยชน์นะคะ ว่าเราเรียนสัพพสังคหะ เพื่อที่จะรู้ว่าทุกๆอย่างนะคะ จะไม่มีสัตว์บุคคล เราเขาเลยนะคะ ดิตขันธ์ อายตนะธาตุนะคะ แล้วเราก็ไปต่อยอดใช้ในชั้นจุลเอก ทุกๆอย่างที่เรียนในชั้นจุลโทนะคะ ต่อยอดในชั้นอื่นๆ สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเนื่องจากว่าเขามีเนื้อหาเยอะมาก การ เอ่อ ที่เราจะสะสมความรู้จากชั้นจุลโทเนี่ย เป็นประโยชน์มาก เนื่องจากมีคำกล่าวว่า อยากเก่งอภิธรรมให้เก่งวิถีนะคะ อยากเก่งบาลีให้เก่งไวยากรณ์ ชั้นจุลตรีจุลโทเนี่ยค่ะ เป็นชั้นไวยากรณ์นะคะ แล้วก็สมควรที่จะ เอ่อ ลงทุนนะคะ ลงแรงนะคะ แล้วก็ใส่ใจในชั้นจุลตรีจุลโทให้มากๆ เพราะเนื้อหาเยอะมากจริงๆค่ะ ก็สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ